ปังมากค่ะ ฮายอาภาพรถูกลอตเตอรี่ ห้าสิบ ใบ รับเบาๆ หนึ่งแสนบาท สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงวันนะคะ มีเรื่องราวความโชคดีของคนบันเทิงมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์นะคะ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่โพสต์คลิปความโชคดีผลรางวัลนะคะของสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว นั่นก็คือ สามศูนย์ จำนวน ห้าสิบ ใบเลยจ้า รับไปเบาๆ หนึ่งแสนบาท โพสต์คลิปแถมระบุแคปชั่นด้วยนะคะว่า ไม่โบค่ะ รอดค่ะ ห้าสิบ ใบ ไปเหมาลอตเตอรี่จากร้านมา ซื้อไปหมด เจ็ดหมื่น บาท มีอีกเจ้าให้ช่วยเหมา สิบ ใบ เกือบ สี่หมื่น บาท เป็นหวยชุดแต่ไม่ไหว ราคาตกใบละเกือบ สองร้อย บาท เลยไม่ได้ซื้อ นอกจากนี้นะคะ ยังบอกอีกว่ามีเลข แปดศูนย์ อีกหลายใบยังไม่ได้ตรวจ ลุ้นรางวัลที่หนึ่งเอาไว้รอลุ้นกันนะจ๊ะ ส่วนอัปเดตรางวัลที่หนึ่งนั้นจะถูกหรือไม่ถูก เดี๋ยวเรามารายงานกันอีกทีนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
เรียงค่ะคุณขา โอ้ย ไม่โบค่ะคุณ พอดีเลย หลักแสนพอดีเลยห้าสิบใบ อ่ะส่องมาดูดิมาดูดิ ไม่โบ ทุกคนเป็นยังไงบ้าง ส่งข่าวกันสิ อ่ะไล่มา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 ใกล้ๆไล่มาใกล้ๆห้าสิบใบสองตัว แต่ยังไม่ได้ตรวจเลขอื่นนะคะ อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ เพราะรู้สึกว่า ศูนย์แปดมีหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ ก็สาธุ ขอให้รางวัลเข้า แต่ตอนนี้ ห้าสิบใบ เบาๆก่อน หนึ่งแสนบาทซื้อมาประมาณเจ็ดหมื่นไปเหมา เหมาร้านเหมือนเดิม เหมาเหมือนเดิมไม่มีผิด เขาไอ้นี่ค่ะ ช่วยให้ให้ช่วยซื้อ ดีนะอีกเจ้าหนึ่งสี่หมื่นบอกช่วยหน่อย เขารวมเป็นสิบใบบอกไม่ไหว เขาก็ขายแพงเกินนะคะ ขายชุดหนึ่งต้องเท่าไหร่อ่ะ ใบเกือบสองร้อยฉันสู้ไม่ไหวแล้วค่ะ อีนั้นที่ฉันพูดเรื่องจริงนะฉันไม่ได้พูดเรื่องเล่นนะ มันแพงเกินไปนะคะ คุณขาถ้าฉันไม่ถูกฉันก็โบสิคะ ใช่ไหมคะ ดีนะเนี่ยฉันหยุดเลยฉันขึ้นรถเลย สวยๆ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ ห้าสิบใบค่ะงวดนี้โอเคค่ะ ไม่โบค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ